สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขายนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำโรบิ้น NB04 เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เดิมๆล้างแค่คาบูอย่างเดียวเนี่ย ตัวนี้เป็นปั๊มใหญ่นะครับ ดูดลึกก็ประมาณ 8 เมตร แต่สายที่ผมใช้อยู่ประมาณ 5 เมตร เอ้ย3 เมตรกว่านะครับ น้ำ 130 ลิตรต่อนาที ส่งไกลประมาณ 45 เมตร เก่าญี่ปุ่น เดิมๆนะครับเนี่ย ทุกอย่างเดิมหมด ระบบไฟระบบไฟเดิมหมด คาบูล้างแค่คาบูอย่างเดียวนะครับเนี่ยขายตามสภาพไปเลยครับเนี่ยติดได้ปกตินะ อันนี้เดินเบานะน้ำแรงๆนะ เร่งแรงใช้ได้นะครับเนี่ย โอ้ พวกนี้จะเป็นโครงใหญ่นะครับเนี่ยมันไกล อัตราได้น้ำก็เยอะ ส่งน้ำก็ได้ไกลนะครับ เพราะว่าโครงเป็นโครงใหญ่อะ ไอ้ขาไอ้พื้นเนี่ยมันกระพือนะครับเนี่ยมันก็เลยดัง แต่เครื่องไม่ดังนะครับนะ เผื่อใครสนใจนะตัวนี้ล้างแค่ภายนอกนะ ขาย2,900รวมส่งเนี่ย เอาไปรดผักสบายๆ สภาพเดิมๆเลย น้ำมันมันจะหมดแล้วนะ เหลือหน่อย เผื่อใครสนใจอ่ะขอบคุณครับ